คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสตรีมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน 180 ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู
นากี
ว่ามัน warp เหรียญมาแน่เลยวะ ว่ามัน warp เหรียญมาไหมมึงดูดิ13แล้วเนี่ย
ไม่ถ้ามัน warp เหรียญจริงๆเหรียญมันไม่ขยับนะเว้ย
ผมว่าไม่เว้ย ผมว่ามันขับขึ้นฮอมา
ใช่เหรอมันจะขับขึ้นฮอมาจริงดิ
ไอ้ยพี่ขับขึ้นฮอขับขึ้นรถมาขึ้นฮอ
ไม่ฮอก็รถสักอย่างอะไอ้เหี้ย
รถประกอบผมว่ารถประกอบใส่สักอย่าง
แต่มันคงไม่นี่หรอก
รถประกอบยิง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 ไม่ตายนะไม่ล่วงรถนะบอกไว้ก่อนนะ
ก็ใช่ไง
ยิงบ้องได้ไม่ใช่หรอ
ก็ผมก็เลยต้องเอาอันนี้ไปกันมัน
ใช่ต้องทำฐานไว้เยอะอย่าให้มันเข้าอ่ะ
เฮ้ยเราก็ทำตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยสิ
เอาดิไปทำดิเริ่มทำดิทำดิ
ว่าผมทำแล้วครับขอบคุณครับผมทำแล้ว
ทำดิ ทำดิทำทำดิทำไว้ทำไว้
ส้มส้มพี่ส้ม ส้มอยู่ไหนวะ
อะไร มีโดน
น้ำมัน เดี๋ยวก็เผาเลย
เออ เที่ยงเหรอ
ไม่ถึงสั่ง
มาดอเด็กนะ
อืม
ยืนในนายหน่อยอย่ายืนมิดมิดเดี๋ยวมันหัวทิ่มลงไป
ยิงลูกบอลให้โดนสักนัดอ่ะ มันจะได้ตกใจ
ทำไมอ่ะ
เชื่อผม
หน้าอกมันใหญ่เกินไปเลยหัวทิ่มเหรอ
วิ่งกลับดีกว่า
ใครมันเขียนออกแบบมาไอ้
พี่กี้ไปพี่
กูอยากชอบดี ปวดกระบาล
นี่มันจะมาไหมเนี่ย
มันน่าจะมาแหละ มั้ง
ถ้าฉัน
คนเรา
ให้มันทำบล็อกดิทำบล็อกให้มันชนอ่ะ ยังไงมันก็ต้องตาย
พี่ส้มกูทำตั้งแต่ตรงนี้เจริญพร
กูว่ามันนั่งมาเต็มคันอ่ะกูดูแล้วอ่ะ
อืมคันละสี่คนอะเป็น10อะ
ไอ้ไทยมัน
เฮ้ยพี่ส้มทำดีพี่ส้มทำดี
ไอ้ไทยมึงไปไหนอ่ะไม่มาเติมพี่เหรอ
โหไม่พอยังทำดี
กลับแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
มาแล้วอ่ะมาทีละเหรียญเหรอจริงปะเนี่ย เฮ้ยเอาสักทางเฮ้ย10 นาทีแล้ว
ฮอหนึ่งรถสอง
กี่วิไม่ทันวะ30วิว่าจากข้างบนอะที่เรา
30 วิทันแต่ทั้งข้างบนน่ะไม่ทัน
30 วิ
ข้างบนสุดไม่ทัน
เหี้ยกูโดนผีตบอีห่าเอ้ยเหี้ยผีอีเหี้ยเวอีอีอีหมีอี
เอาใจเย็น
โอ้โหด่าไม่ถูกเลย
กูจะไปตะล่อมเข้าหลังมันนะแล้วกูจะซัดบ้องใส่ ซึม
เอาสักอย่างดิสักอย่าง วันมอผมวันมอ
โอ้ยเหี้ยมึงสร้างไม่ได้แล้วกูสร้างแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาแยกสี่สิ
ลิงไป
เช่นน่ารำคาญเสียงดังชีวิตว่าเที่ยงมาทีนี้
เออ
<laughs> เฮ้ยมันกำลังคิดแผนการอยู่
ถ้าสมมติเราได้เหรียญใช่ป่ะเราก็ไปโพสต์ในกลุ่มอินโด
แต่เลยไม่ได้นัวเลยทำที่อะไรอยู่เนี่ย
ขอบคุณที่ทำทุกอย่างเพื่อผม
นี่ โคตรเอาเลยอะ ถ้าได้เหรียญก็ไปโพสต์ขอบคุณเนี่ย
เออ Thanks for everything บาบาบา
เย้เค
แบงค์พอเก็บเหรียญมาให้
เออ นายก็มามันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้
ระเบิดไปแล้ว
9 minutes last
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว วิ่งมาเลย
เฮ้ยเอาจริงดิ
เฮ้ยมันวิ่งมาว่ะ เย็ดเค
ไปแล้วบินกลับแล้ว
มาทีละเหรียญว่ะกูว่าเหรียญสุดท้ายต้อง
ล่อล่อ
ใช่เหรียญแรกล่อ
ล่อและไอ้สามเดี๋ยวจะขี่รถมา
ขี่รถมา
ไอ้เหลี่ยมเตะ พี่อย่าใจเย็นน้องน้องบ้าว
เข้าในได้นะเข้าในได้นะทายเข้าในดีกว่าวะเข้าในดีกว่า
มันวิ่งหรือมันขี่รถ
กูรอ
วิ่งอะนะ
วิ่งเหี้ยอะไรเร็วเกิน
บินบิน
เหมือนบินเลย
รถรถรถ
ไอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง รถไวกว่านี้เยอะพี่
อ่ะ
อืม
ยึกยักรอเพื่อนมา
บอกมันกลัวกำลังกอดแอกอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยผีตก
มา บอกมันฮาร์ดหน่อยดู <laughs> ใจเย็น
มาทีละเหรียญจริงดิ แล้วเหรียญสองเริ่มขยับว่ะ กูรอเหรียญสุดท้ายไหม เหรียญสองขยับว่ะเฮ้ย
พี่ต้องปล่อยเหรียญแรกไปก่อนเว้ยถ้าตายแล้วเหรียญอื่นมันจะไม่กล้าเข้าเว้ยจำเซิร์ฟนั้นได้ปะ
เออจำได้ไม่เป็นไรเหรียญเดียวก็เอา
เอาก็ยังได้นะเว้ย
มันไม่ได้เลยไงมันไม่ได้เลย
<laughs> มาแล้วมาแล้ว พร้อมไหมน้อง
Surprise motherfucker
ไอ้เหี้ยมันวิ่งตรงนั้นก็2 นาทีกว่าแล้ว
ใช่
มันจะทันเหรอวะ
ใช่ใช่
มันต้องมีรถมามันต้องมีรถมาเชื่อกู
เออใช่
กูจะรอรถอ่ะอันไหนที่เหรียญเยอะกูจะซัดเลยพวกมึงก็คุมไว้นะคุมดีๆนะข้างในอ่ะ
ไอ้โต้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนน่ะ
ทำ
เฮ้ยเหรียญสองตามมาเหรียญสองตามมา
อ้าว
เหรียญสองตาม
<laughs> วิ่งวิ่งตามเหรอ
เฮ้ยขี่รถขี่รถขี่รถ
เฮ้ย
รถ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 
ขี่รถขี่รถอันเนี้ยรถนะอันเนี้ยรถนะ
อันนี้ กูจะเอารถนะกูจะเอารถนะ
จะเอารถใช่ปะจะได้ขับไปดัก
เล่นไหม รถปั่นจังวะ
ไม่เหมือนขับรถนะแป้
แต่ขี่กลับไหมนะ
น่ารักจังไว้พวกเนี้ย
ดูนี่
คุณโมคุณจูคุณโนคุณจ๊ะ
อย่าให้มันได้เหรียญไปได้นะ
ไม่เหมือนไปรับป่ะนะไปรับป่ะนะ
บอกเฮ้ยเพื่อนวิ่งไปไหนรอก่อน
มาขึ้นรถ
เฮ้ยมาขับรถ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 มาแล้ว
มาขึ้นรถ
อุ้ยเหี้ยลั่น
เฮ้ยใครยิงอะไร
เฮ้ยมันขึ้นรถแล้วมันรวมร่างแล้วมันรวมร่างแล้วรวมร่างแล้วฟริง
วิวชัน
ไอ้ถ่ายมาถ่ายมาเติมกูบอกแล้วมันมาข้างบนถ่ายมา
หนึ่ง
มาชอบเห็นป่ะกูบอกแล้วมาเส้นกูเร็วๆมึงบินมากูมีบ้องเร็วๆ
ผมไม่มีบ้องนะผมไม่มีบ้องพี่อะ
เอ็นอยู่นี่ด้วย
เส้นพี่อะไรมันมาเส้นตรงพี่ มันมาเส้นผมเห็นไหม
อ่ะ
ถ้ามันมาข้างบนนะ
ดู
มันเปรียบแล้ว
เส้นมึงอยู่ไหนเส้นมึงอยู่ไหนอยู่ข้างล่าง
เอาแม่งแย่งเยอะ
อยู่ตรงนี้แต่ผม
อ่ะน่าดูขึ้นช็อปแล้วขึ้นช็อปแล้วดู
จบแล้วจบแล้ว
บอกแล้วมาทางกู
เฮียไม่น่าวิ่งกลับเลยมันอยู่จุดผมเลยน่ะ
หืม
มันอยู่จุดผมเลยนะ
พี่กี้รอผมก่อน
มึงมันไกลเกินตรงนั้นน่ะ
เอ็กบอสมาเอ็กบอสมาสองตัวสองตัวพี่กี้
ไอ้ก็บ้าแล้วผมร่อนไปยิงมันสบายเลย
สบายเฮียมันขี่รถ
เอ็กบอสเอ็กบอสเดวิลกับเอ็กบอส
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาจุดผมพอดีเดะเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ ก็จริงของเองเนี่ย
ระวังดูตัวบินด้วยดูตัวบินด้วยแถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
โหไอ้เหี้ยมึงจะขับรถมาตรงมากูอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> มันเหยียดหยามว่ะไอ้ไทย เหยียดหยามเองว่ะ ไทย ไทยตัดกำลังก่อน
ไอ้นี่ผม
พี่กำลังบินตัดอยู่
เอ็กบอสอยู่ไหน
ไอ้หนูมาเติมนี่ ไอ้ไทยมาเติมพี่ดิ
เติมอะไรตรงนี้อีกสองตัว
ไทยมาเติมพี่ไทยมาเร็ว
ผมไม่เห็นเจอเลย
มาดิมาดิมา
ชื่อขึ้นสองตัว
นั่นเนี่ยมาทางกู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 จริงด้วย
ขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกันเอ็กบอสอะ
ลงถนนว่ะ เฮีย
ขี่รอบถนนแล้วตัดเข้าหัวเมือง ทางกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ลูกนี้
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิบนหมวกแล้วนะ
พี่กี้รอผม
ตึ้ม โชว์ดิโชว์ดิยิงล้อยิงล้อแตกดิ
พี่กี้รอแป๊บรอแป๊บพี่ รอ
ปุ้ม
มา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 
แล้วมันเดินเลยไป
โดน
ไป ขี่ตัดหน้านะพี่ให้มันชนเราอ่ะ
ไปขี่ตัดขี่ตัดขี่ตัดเร็ว
ขี่บวกกันหน้าชนหน้าเลยอ่ะ
ขี่บวกเลยขี่บวกเลย
หน้าชนหน้านะพี่
หน้าชนเลยชนมันชนมัน
มันออกวายเจอมันเจอแคมป์ผม
เอาดิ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 ตามไปตามไป
ไอ้เหี้ยเหรียญอีกเหรียญนึงกลับบ้านไอ้เหี้ยเออว่าไอ้
เฮีย
อีกเหรียญนึงคำว่า
โง่
พี่
ไปไหนแล้ววะ
หน้าพี่ขี่ไป
อ๋อถน
ขี่ไปชนมันชนมัน
นหน้าผมหน้าผมเนี่ย
ยิงดิยิงดิ
พี่เบลซัด
สเปรย์สเปรย์หน่อย
เฮ้ยผมขึ้นรถไอ้เหี้ยเฮ้ยเผลอกดลงไอ้สัตว์
เอาไม่ถอดน้ำมันวะ
กดรัวเกินกดรัวเกิน
พี่กี้กดในโตเลยพี่
กดในโตตามมัน
ไปตัดหน้ามัน
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเฮ้ยแคมยิงดิแคมยิงดิ
เนี่ยผมกดขึ้นรถรัวเกินเว้ยไอ้เหี้ยเด้งลงเลย
อ้าว
ออกซ้ายพี่เออออกซ้ายไปเยอะเลยชิบหายแล้วล่วง มันจะวนเข้าหอมันจะวนเข้าหอ
เหลือลูกบ้องลูกหนึ่ง มันไม่ตายมันไม่ตกรถบอกแล้ว
มีบ้องไหมอะ
มีลูกหนึ่ง
ยิงให้ล้อมันแตกได้นะ
เฮ้ย ทำไมรถหมุนวะ
มันเป็นบ้องขาวไงน้อง
มันจะวนมันจะวนมันจะวนมันวนมันวนรอเวลา
มีรถถังไหมเนี่ยข้างในเนี่ยไม่มีใช่ไหม
มี
อ้าว
รู้แล้วรู้แล้วอีก3 นาที
ไปไหนแล้ววะตรงกลาง
เอ้าผมโดนรถถังยิงวะน่ะพี่ขับไปหารถถังเออนะ
เราจะไปดูรถถัง
รถถังอยู่ตรงเออะ
แล้วมันเหรียญที่เหลือไม่ตามมาวะ
พี่กี้ขี่ตัดมาเลยพี่ขี่ตัดมาชนมันให้ได้
เฮ้ยโดนถังยิงเหี้ยไม่ตายวะ
บอกแล้วมันถึกไอ้รถเฮียเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมกระโดดขึ้นรถข้างเลย
ได้ปะ
ผมไปไหนแล้ววะน่ะ
ขึ้นผมขึ้นมากับมันเนี่ย ผมขึ้นมา
ชะโงกดิชะโงกดิชะโงกหน้าได้อะ
ชะโงกไม่ได้ชะโงกไม่ได้
จุดเนี่ยผมอยู่กับมันเนี่ยนั่งอยู่กับมัน
อย่าให้มันได้เหรียญอย่าให้มันได้เหรียญ
เย้ย รถเป็นคนเท่เลยอ่ะไอ้เหี้ยรถกันกระสุน
บอกแล้วไอ้เฮียรถมันถึก
เอาปืนแหย่ไม่ได้รอมันชนเดี๋ยวผมดึงน้ำมัน
พี่กี้รถอยู่ไหนอะ
เหรียญอื่นอ่ะ
รอยิงอัดรอยิงอัดเอ้ยไม่มีแม่บ้องอะอยู่กับพี่ชายอะ
แม่บ้องอยู่กูอยู่กับกูเอาไหม
เอามาทิ้งมาทิ้งมา
ให้กูยิงเองวะ
เอาได้
ไอ้เหี้ยชนไม่อยู่ว่ะพี่โคตรแข็งเลย
ไม่ต้องชนหน้าต้องชนหน้าเมื่อกี้ชนไม่โดน
พี่เบนซ์มาแล้วเนี่ยพี่เบนซ์ รัดเลย
ทำอะไรอ่ะ
ยิงล้อให้แตกอ่ะ เดี๋ยวรอมาขับชนเดี๋ยวผมลงไปดึงน้ำมัน
มันต้องเข้าวง
ยิงตามชื่อพี่ชายอ่ะ
ผมขับอย่างยากเลย
เฮ้ยมันโดนโอ้โหมึงดูดิยังถึก
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
กูบอกแล้วยังถึก
รอเลยรอเลยพี่เบนซ์แบบจูบอ่ะ
มาครับ
กูพร้อมแลก
ถ้าแม่งขับไม่ชนเลยนะ
กูพร้อมแลกกูบอกเลยระวังบ้องระวังบ้องบ้องระวัง
โอ้รถเล่นอย่างยาก รถมันแข็งกว่า
มันขับบล็อกหน้ามันไม่ได้อ่ะ
ผมแม่งโยกไปโยกมา
มันไม่แตกสักทีวะ
รถผมแม่งโยกไปโยกมาเพื่อน
1 นาทีสุดท้าย
เรื่องมันไม่เอาเหรียญที่เหลือวะ
เฮ้ยอย่ามาบังดิกี้ มันไม่เอานะมันไม่เอานะ
เลือดมันเหลือแค่ครึ่งหลอดพี่
ขับบล็อกมันได้ป่ะขับบล็อกนะ เฮ้ยมีคนตรงรถถังอะมีคนอื่น
เอาเหรียญอย่างเดียวเหรียญอย่างเดียวเฮ้ยมาลุมวงดิมาอยู่ในวง
ตัวนอกเมืองยิง
เออ
ไม่พังไงสัตว์
เป็นเหี้ยเลย
ไม่พังอ่ะกูบอกแล้วยิงไม่เข้า โคตรถึก กูบอกแล้วกูยิงโดนมันแต่มันไม่เข้าไม่ขึ้น damage ด้วยซ้ำ
แป๊บนึงเบนซ์
ยิงกูทำไมอ่ะ
โอ้ยเชี่ยมันได้เหรียญนะเนี่ย เฮ้ยรถจะระเบิดแล้วรถจะระเบิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มันได้ไหมน่ะ มันได้ไหม
ได้ได้ได้ มันได้
ขึ้นได้ปะ
ได้ ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่มึงได้เหี้ยอะไรมันไม่มีใครได้
ไม่มีใครได้
ไป ทำงานโชคดีน้อง
กินข้าวมาว่า ทาง